สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเมย์มีนัดเช่าพระกับพี่คนนึงค่ะ เดี๋ยวเราโทรหาเขาก่อนนะคะ โอเคค่ะ โอเคสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
โอเคหนูพระองค์นี้นะ
ดูก่อน
เดี๋ยวขอดูก่อนนะ
อ่า
อืม เดี๋ยวขอแกะถุงนะคะ องค์นี้นี่พี่เปิดไปเท่าไหร่นะคะ
เอ่อ พันห้าแล้วกันที่บอกไว้อ่ะ
พันห้าเหรอ อันนี้พันหนึ่งได้ไหมคะพี่
พันหนึ่งมันขาดเลยดิ
เออ หนูว่าหนูต่อดีแล้วนะ
พาเก่า
อืม
ให้พี่หน่อยแล้วกัน
ไม่หน่อยเหรอ พันหนึ่งร้อยได้ไหมอะคะพี่เนี้ย
อีกนิดนึงอีกนิดนึงพันสองพันสองค่าค่าน้ำมัน
อีกนิดนึง พันสองเหรอ อ่ะโอเคได้ได้ได้นะคะ
นะ
อ่ะ อันนี้นะครับนี่นะคะ
จ้าครับ พกเป็นปึ้งเลยนะพกเป็นปึ้งเลย
<laughs> เป็นปึ้ง โอเคครับพี่ขอบคุณมากค่ะ